แม้ว่าเกมล่าสุดการท่าเรือ เอฟ ซี ของเรานะคะจะสะดุดแพ้กับ บี จี ปทุมยูไนเต็ดในบ้านไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ก็นับว่าเป็นความพ่ายแพ้เกมแรกค่ะในซีซั่นนี้ นักเตะทุกคนนะคะพร้อมที่จะเดินหน้าต่อเพื่อพลิกโมเมนตัมกลับมาให้ได้ และโปรแกรมต่อไปของสิงห์เจ้าท่านะคะคือการบุกไปเยือน พี ที ประจวบ เอฟ ซี ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ เวลา สิบแปด นาฬิกาค่ะ ซึ่งประจวบนะคะเขาก็เพิ่งบุกไปแพ้จ่าฝูงบุรีรัมย์ค่ะ หก ประตูต่อ ศูนย์ ทำให้ตอนนี้มีอยู่ สิบ คะแนนจาก เจ็ด เกม ด้านความพร้อมเกมนี้นะคะโดยภาพรวมที่โค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคได้บอกไว้หลังจบเกมที่ผ่านมาค่ะว่านักเตะทุกคนเนี่ยไม่ได้มีอาการเหนื่อยล้านะคะจากการกรำศึกหนักที่ค่อนข้างต่อเนื่องทั้งเกมกลางสัปดาห์แล้วก็เกมสุดสัปดาห์คือทุกคนเนี่ยพร้อมลงสนามค่ะแล้วก็ไม่มีใครนะคะที่ติดโทษแบนยกเว้นนักเตะที่มีอาการบาดเจ็บค่ะทั้งโนบุรุชิมุระสมพรยศธนบูรณ์เกษารัตน์บดินทร์ผาลาและธีรศักดิ์เผยพิมายส่วนฟานปูโตนนะคะกลับมาลงซ้อมแล้วค่ะอยู่ในช่วงเรียกความฟิตโดยวรวุฒิศรีสุภาพร้อมเฝ้าเสาแนวรับยังมีสุพนันท์บุรีรัตน์เฉลิมศักดิ์อัคคีไอแซคฮอนนี่และเควินดีลมลำที่ทำไปแล้ว สี่ แอสซิสต์มากที่สุดในทีมค่ะพร้อมลงเล่นมิดฟิลด์คู่กลางนะคะวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญจะได้เล่นกับพีรดลฉ่ำรัศมีปีกขวายังมีอัสนาวีมังกุลัมค่ะเป็นทางเลือกนะคะส่วนทางซ้ายเนี่ยก็ต้องรอดูว่าโค้ชโอนเนี่ยจะใช้ใครแทนบดินทร์ผาลาค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยฟอร์มดีมากๆนะคะมิดฟิลด์ตัวรุกก็มีปฐมพลเจริญรัตนพิรมส่วนหน้าเป้านะคะมีวิลเลียนโมตาค่ะที่ยิง บี จี เกมล่าสุดด้วยพร้อมลงสนามเจอทีมเก่าด้านคู่แข่งอย่าง พี ที ประจวบ เอฟ ซี นะคะของโค้ชเตี้ยสะสมภพประเสริฐก็ไม่มีนักเตะที่ติดโทษแบนค่ะแต่ว่าจะมีสาม key man นะคะที่ต้องระวังค่ะคนแรกเลยคือบารอสทาเดลี่ที่เจอทีมเก่าอย่างการท่าเรือนะคะตามมาด้วยตาอัวเฟเรล่าและวันเดอร์หลุยและอย่างที่ต้องระวังเลยค่ะทุกคนคือประจวบเนี่ยชอบยิงประตูท้ายเกมโดย สี่ จาก สิบ ประตูนะคะในซีซั่นนี้เนี่ยมาจากช่วง สิบห้า นาทีสุดท้ายค่ะและนี่แหละค่ะคือจุดที่การท่าเรือของเราเนี่ยต้องระวังให้ดีๆเลยสถิติการพบกันของคู่นี้นะคะเจอกันมา สิบห้า นัด การท่าเรือชนะ แปด เสมอ สี่ ประจวบชนะ สาม ส่วนสถิติคุมทีมดวลกันนะคะระหว่างโค้ชอ้นกับโค้ชเตี้ยเนี่ยแปด เกมค่ะโค้ชอ้นชนะ สาม เสมอ หนึ่ง และโค้ชเตี้ยชนะ สี่ และเกมล่าสุดที่คุมทีมดวลกันนะคะคือศึกรีโวคัพ สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพั พันยี่สิบสี่ รอบ สิบหก ทีมค่ะ การท่าเรือนะคะของโค้ชโอนเนี่ยบุกไปชนะประจวบ สอง ประตูต่อศูนย์ ย้ำกันอีกครั้งนะคะ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆที่อยากฝากเอาไว้อีกครั้งสำหรับผู้ถือตั๋วปีของสโมสร ยังจะได้รับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Member Card และ สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Premium Card ในการซื้อสินค้าที่ระลึกของสโมสร ที่ปีนี้จัดเต็มค่ะ มีทั้งหมวก กระเป๋าผ้ากระติกน้ำ แก้วพลาสติก และอีกมากมายแม้เกมนี้จะเป็นเกมเยือนนะคะ แต่หากอยากซื้อสินค้าของสโมสร ก็สามารถติดต่อได้ทาง inbox ของเพจสโมสรได้เลยค่ะ และที่พิเศษกว่านั้นนะคะ คือสมาชิกตั๋วปีเนี่ยยังจะได้รับส่วนลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อการ์ดนักเตะสิงห์เจ้าท่า สามารถติดตามรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ได้ที่เพจ Facebook มัสมั่น มาร่วมเชียร์สิงห์เจ้าท่าไปพร้อมกันนะคะ เพื่อคว้าชัยชนะออกจากรังต่อพิฆาตมาให้ได้ เพราะกำลังใจจากแฟนบอลสำคัญที่สุด